สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับเนาะ EP นี้นะครับเนาะชุดใหม่ EP ใหม่เข้ามาแล้วนะฮะของเข้ามาใหม่แล้วนะครับเนาะก็ชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะฮะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านไลน์แอดนี้เลยนะครับ @937gyicl นะครับหรือโทรสายด่วนครับผม 0919285535 นะครับเนาะวันนี้ก็ของ1ชุดนะครับนะชอบชิ้นไหนยังไงก็ ลองทักมาคุยกันนะพี่นะเดี๋ยวผมถ่ายรูปภาพนิ่งๆให้ชมกันนะครับเดี๋ยวเริ่มชิ้นแรกกันเลยนะฮะวันนี้เดี๋ยวเริ่มชิ้นแรกกันเลยนะครับนี่ฮะ องค์นี้นะครับเนาะเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อนะครับมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะฮะไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะพี่นะนี่ฮะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับนะเริ่มกันที่400 บาทเลยนะครับองค์นี้นะฮะ นี่ครับผมส่องให้ดูฮะ ลงกล้องให้ดูกันแบบนี้เลยนะพี่นะ400 บาทนะครับ สวยๆสำริดเงินแบบนี้นะพี่นะดูชอบจัดไปนะฮะ400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระ เนื้อตะกั่วนะฮะเป็นพิมพ์พระประธานเนื้อตะกั่วนะครับเนาะหลวงพ่อเนียมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับเนาะนี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูชอบจัดได้นะพี่นะ400 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญน้ำเต้านะครับเนาะเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทิมนะฮะเนี่ยเก่าๆแบบนี้เลย ส่องกล้องให้ดูด้วยนะครับ ดูชอบดูสนใจนะครับเนาะทักไลน์มาคุยกันได้นะฮะ400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระนาคปกนะฮะพระนาคปกนะองค์นี้เป็นเนื้อชินนะครับเนาะเป็นเนื้อชินนะครับ แบบนี้เลย นาคปกเนื้อชินองค์ใหญ่นะฮะ400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระคงนะฮะ เป็นพระคง พระคงเนื้อดินนะครับเนาะ ผิวดอกพิกุลนะฮะนี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แห้งๆสวยๆแบบนี้400 บาทนะฮะ จัดไปนะพี่นะดูชอบจัดได้นะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะฮะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเนาะเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะฮะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ 400 บาทนะพี่นะ400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็น พระท่ามะปางนะฮะพระ ท่ามะปางเนื้อดินนะครับ นี่ฮะ รายการนี้ก็400 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญหยดน้ำนะฮะนี่ฮะ เดิมๆบ้านๆเลยนะพี่นะฝุ่นๆแบบนี้เลยนะครับเนาะได้มาแบบนี้เลย นะครับผิวยังไม่เปิดเลยนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ400 บาทนะฮะ ห่วงตอกสวยมาก จัดไปตามนี้นะครับ400 บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะฮะองค์นี้เป็นหลังพระหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะฮะ อันนี้ไม่ได้รอยหักนะพี่นะเป็นรอยลั่นนะครับรอยลั่นในเนื้อนะเกิดจากความแห้งนะฮะแบบนี้นะฮะ นะเนี่ยฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ ด้านหลังมีเม็ดอะไรสักอย่างนะไม่แน่ใจนะฮะ เอาตามนี้เลยนะพี่นะ400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็น พระผงนะฮะพระผงคุกลักนะครับเนาะหลวงปู่สุขนะฮะ ผงคุกลักหลวงปู่สุขนะครับ แบบนี้เลยนะฮะเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะพี่นะ จัดไปนะฮะ400 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จบ้างนะฮะพระสมเด็จบ้างนะครับเนาะวันนี้มีสมเด็จมา3ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกเลยนะฮะนี่ฮะ เนื้อนวลหนึกนุ่มนะครับนี่ฮะ เม็ดแร่เม็ดเขาเรียกเม็ด มวลสารนะครับเนาะติดชัดคมสวยนะฮะนี่ฮะ เอาละตามนี้นะครับเนาะ400 บาท ชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์ฮะ นี่ครับ องค์นี้ได้คราบหนึ่งนะพี่นะสวยมากนะครับเนาะคราบขาวสวยๆเลย เกศทะลุซุ้มนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ มวลทรงมวลสารสวยมากครับ ดูชอบจัดไปนะพี่นะ400 บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเป็น พระ อันนี้เป็นพระพุทธชินสีนะครับพระพุทธชินสี นะ ขึ้นกู่วัดใหญ่นะพี่นะอันนี้พิษโลกนะครับพระพิษโลก 400 บาทนะครับเนาะ400 บาทนะฮะ เนื้อชินนะครับเนาะเนื้อชินเก่าๆเลย ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเนาะเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ฮะหลวงปู่ดูนะฮะหลวงปู่ดูสร้างนะครับเนาะสวยๆเลยนะฮะ หักครึ่งสวยมากนะฮะ ตามนี้เลยนะพี่นะ400 บาทนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเนาะสักครู่นะ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นเหรียญพระยืนนะฮะเหรียญวัดธรรมมูลนะครับองค์นี้เป็น เนื้ออะไรไม่ทราบนะพี่นะแต่เป็นกระไหล่ทองนะฮะ นี่ฮะ น่าจะเป็นทองแดงนะพี่แต่ว่าชุบมานะครับน่าจะเป็นผ้าชุบนะไม่ใช่กระไหล่ด้วย อ่ะตามนี้นะพี่นะ400 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเหรียญหล่อนะฮะ เหรียญหล่อหลวงปู่บุญนะครับนี่ครับแบบนี้เลย เหรียญหล่อเก่าๆแห้งๆนะฮะ สวยนะพี่นะ เนื้อหาตามนี้นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะ เป็นพระนั่งนะฮะพระนั่งนะครับเราเป็นพระบูเงินนะฮะ พระบูเงิน แบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะเอา400 บาทนะครับเนาะเอาไป400 บาทนะฮะ ตามนี้นะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับเป็นเหรียญแปะลงสีนะฮะแปะลงสีนะครับเนาะ ปี19นะฮะ นี่ครับผมส่องให้ดูหน้านะครับเนาะนายมาแบบนี้ขายแบบนี้นะพี่นะ เอาไป500นะพี่นะชิ้นนี้นะครับเนาะมี500 บาทอยู่ 2-3 ชิ้นนะฮะเนี่ย500 บาทนะฮะเหรียญแปะลงสีนะครับเนาะ ตามนี้เลยนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อมุมนะฮะเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับเนาะเลี่ยมมาค่อนข้างสวยเลยนะฮะแล้วก็เหรียญเป็น ไม่แน่ใจนะฮะนี่ฮะ สวยมากครับผมนะพระค่อนข้างจะแบบไม่แทบจะไม่โดนอะไรเลยนะฮะสวยมากวิ้งวิ้งเลยนะฮะ วิงวิงสวยๆแบบนี้นะพี่นะดูชอบจัดไปนะครับ เอาไป500บาทนะฮะเหรียญนี้นะครับเนาะ500บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นรูปหล่อนะครับเนาะรูปหล่อหลวงพ่อทบนะฮะ นี่ครับ เนื้อเขียวๆแบบนี้นะพี่นะแล้วพี่ดูน้ำทองวิ่งในองค์ครับเก่าๆแห้งๆสวยๆแบบนี้เลย หลวงพ่อทบหัวไม่ขีดนะครับ แบบนี้เลยนะครับเนาะ500บาทนะพี่นะ500บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นหนุมานไม้แกะนะครับเนาะอันนี้ก็มาค่อนข้างเก่าเลยมาพร้อมตลับแบบนี้นะฮะ ขออนุญาตนิดนึงนะครับยังไม่ได้แกะด้วย นะฮะ ได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เลยแล้วกันนะพี่นะนี่ครับเป็นหนุมานไม้แกะนะฮะ เก่าๆนะครับเรามีปิดทองด้วยนะครับเนาะ ศิลปะก็น่าจะเป็นคล้ายๆศิลป์ชาวบ้านนะพี่นะพวกนี้ เนี่ยแต่ว่าแกะได้ลึกแล้วก็เก่านะพี่นะลึกแล้วก็เก่านะครับ ชิ้นนี้เอาไป900บาทนะพี่นะชิ้นนี้เอาไป900บาทนะฮะ แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะฮะ900บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับพระปิดตาเนื้อสำริดนะฮะพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับเนาะเจ้าของเก่าบอกว่าเป็นหลวงพ่อทับนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่านะครับเพราะว่าพิมพ์เนี้ยมันมีหลวงปู่เอี่ยมด้วยเนาะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เนี่ย เป็นเนื้อสำริดนะพี่นะเก่าๆจ๋าๆเลยนะฮะ รายการนี้900บาทนะพี่นะ900บาท ชิ้นต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะฮะโอ้โหโคตรสวยครับเหรียญนี้นะฮะเหรียญเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะฮะสีทองนะสวยมากนะครับ ปี09นะพี่นะเนี่ย แบบนี้เลย เราได้มาพร้อมตลับแบบนี้เลยนะครับเนาะตลับเนี่ยเป็นตลับจิวเวลรี่นะพี่นะตลับงานจิวเวลรี่นะครับเฉพาะตลับน่าจะหลายร้อยอยู่นะเอาเป็นว่าตามนี้นะพี่นะผมเอา900บาทนะครับผมเอา900บาทนะฮะ หลวงพ่อโสธรโคตรสวยเลยนะพี่นะเอา900มี3ชิ้นแล้วนะพี่นะชิ้นต่อไปนะครับเนาะเอา 1,000 บาทนะฮะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับมาพร้อมตลับเงินนะฮะอันนี้เป็นเงินนะพี่นะเป็นเงินผสมนะฮะต้องแจ้งนิดนึงนะฮะคือเงินผสมเนี่ย จริงๆอ่ะเงินที่เขามาทำกรอบพระเนี่ยมันไม่เต็มอยู่แล้วพี่นะครับเนาะแต่ว่าจะผสมมากผสมน้อยแค่นั้นเองนะฮะอันนี้ผมส่วนตัวผมนะผมดูเป็นเงิน 60นะพี่นะเงิน60เงิน65นะฮะเนี่ย แล้วพระข้างในบอกเลยว่าโคตรมันนะใครเก็บหลวงปู่ทวดอยู่ผมว่าองค์นี้ไม่พลาดห้ามพลาดนะพิมพ์เป็นคล้ายๆแบบเป็นเตารีดหัวเรือใหญ่นะฮะเนี่ย แล้วผิวพระส้มๆเลยนะพี่นะ แล้วนี่ครับคราบขี้เบ้ายังพอมีติดให้เห็นอยู่ แต่ว่าผิวพระแบบนี้ผมบอกเลยว่าโคตรมันนะ เนี่ยมีรอยแต่งตะบงตะไบนะพี่นะอ่ะดูหลังด้วยนะครับนะไหนๆก็แกะละนะ นี่เลยนะครับ ธรรมชาติเดิมๆนะฮะ สวยขนาดนี้นะพี่นะสวยขนาดนี้เลยนะพร้อมตลับด้วยนะฮะเอาไวๆเลยนะครับเนาะเอาไป1,000พี่ เนี่ย ผมเอา1,000นะอันนี้ไม่ลดนะพี่นะ <laughs> ราคานี้คือแบบเปิดแบบแบ่งปันเลยนะฮะลดไม่ได้แล้วนะครับเนาะแทบจะไม่บวกแล้วนะฮะ อ่ะแบ่งปันกันไปนะพี่นะ 1,000 บาทนะครับชิ้นนี้นะฮะ หลวงพ่อเงินหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับเนาะพร้อมตลับเงินนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นพระนางพญานะฮะองค์นี้เป็นเข่าโค้งนะพี่นะต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะเป็นเข่าโค้งเลี่ยมเงินนะครับเข่าโค้งเลี่ยมเงินโบราณนะครับแล้วหน้าเนี่ยตรงหน้าแผ่นเนี่ยเป็นนาคนะฮะเนี่ย เนื้อพระโคตรโหดฮะ แร่สวยมากนะครับเนาะชิ้นนี้แร่สวยจริงนะครับแล้วพี่ดูครับความเดิมของพระนะฮะเนี่ย ขุยดินยังอยู่นะพี่นะแล้วพระโหพิมพ์โคตรดีเลยฮะ เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับเนาะชิ้นนี้นะครับนะพิมพ์เข่าโค้งชิ้นนี้ผมขอเปิดที่ 1,500 บาทละกันนะฮะมี 1,000 องค์เดียวนะพี่นะมี903 องค์นะฮะ 1,001 องค์นะครับเนาะแล้วก็อันนี้ขอเปิด 1,500 ละกันนะพี่นะดูชอบเท่าไหร่ก็ทักมาคุยกันได้นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นเหรียญนะฮะเหรียญเลี่ยมเงินนะครับเหรียญเลี่ยมเงินนะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับอันนี้เป็นเงินแบบ เงินเต็มนะพี่นะนี่ฮะ เลี่ยมเงินมาหนาๆแบบนี้นะฮะเราดูพี่ดูเหรียญนะครับ โคตรสวยฮะ เหรียญเก่าผิวแดงแป๊ดเลยนะฮะ เหรียญพ่อคงนะครับ เหรียญปาดตาหลวงพ่อคงนะฮะ อ่ะดูชอบจัดไปนะพี่นะ 2,200 แล้วกันเหรียญนี้นะฮะเอาไป 2,200 นะครับ มี 1,500 มี 2,200 นะฮะฟังราคากันดีๆนะพี่นะ <laughs> ชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะฮะเหรียญนี้ก็มันดีนะพี่นะเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างจะกระไหลหลุดหมดละนะครับแต่ก็มีพอให้เห็นนะเนาะพอให้เห็นว่าเป็นกระไหลทองนะเหรียญทองแดงกระไหลทองหลวงปู่ศรีนะครับเนาะนี่ครับ ข้างหลังยังกระไหลเต็มอยู่นะฮะ เนี่ย เหรียญหลวงปู่ศรีนะครับเนาะรุ่นหนึ่งนะ เหรียญมหาลาภจัดไปนะพี่นะใครดูชอบนะครับเอา 2,200 นะฮะ 2,200 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นพระสมเด็จเลี่ยมเงินโคตรหนานะฮะ เงินก็เป็นเงินแท้นะพี่นะอันนี้เป็นเงินน่าจะเป็นเงิน90เลยล่ะน่าจะ97เลยแหละฮะนะ97หรือ92นี่แหละนะครับเนาะเปอร์เซ็นต์เงินเขาจะอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะเลยฮะเราดูพระครับ โหแบบองค์นี้สวยจริงนะฮะเนียนตาเลยนะครับเนาะนี่ฮะ เนื้อในเขาค่อนข้างดีเลยนะพี่นะ อ่ะดูชอบจัดไปนะครับเนาะดูชอบจัดไปนะครับ 2,500 นะพี่นะองค์นี้นะครับองค์สุดท้ายเอา 2,500 นะครับดูชอบเท่าไหร่ก็ลองทักมาคุยกันดูนะครับวันนี้ก็จบแล้วนะฮะ EP ใหม่ EP นี้นะครับเนาะชอบชิ้นไหนยังไงนะครับเนาะอย่าลืมนะฮะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ผ่านไลน์แอดนี้เลยนะครับ @937gyicl นะครับหรือโทรสายด่วนครับผม 0919285535 นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยครับผมที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ